ใครทำอะไรข้างในก็แก๊กนั่น ยังไม่เก็บของบ่ ใครทำอะไรเนี่ย โอ้เอ็กกี้โอ้แต่แล้วคือใคร เออดีดีดีสวยงามสวยงามพอป่ะพอป่ะ พอป่ะ
เข้าไปเชื่อมข้างในไม่ได้นะ
ได้ไหม
เออได้อยู่
พอมันไม่มี
สวยนะ
อันนี้นี่พี่นี่แตกเยอะเนาะ
ก็เลยคิดว่า
ตัวไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผ่า
ตรงห้องน้ำเนี่ยอาจจะไว้พรุ่งนี้เนาะ
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้เก็บข้าวของกลับเนาะ
หรือเปล่า
ตัวไหน
นี่เดี๋ยวนี่ปิดอีกข้างหนึ่งอ่ะ
ข้างบนเหรอ
เออตัวที่แตกหรือว่า
อ่า
เดี๋ยวตั้งมีจะตั้งอยู่ มีเศษเยอะๆเดี๋ยวค่อยทีหลังเดี๋ยวค่อยว่ากัน
รอเศษก่อนเนาะ
เราเศษเยอะก่อน
ส่วนในตรงนี้เนาะทุกคนว่าไง
เพราะว่า
เดี๋ยวผม นั่นแหละ
พี่บ่าวมีวิธีอยู่ใช่ไหม
มี
ก็คือ
เราเศษมันเหลือเนาะเศษเหลือจาก
คือ
ตอนนี้ใช้ได้หมดเลยนี่ ซื้อของนี่ใช่ไหมถ้าทิ้งก็นี่อยู่ได้บ้านไหนมีใช่เหรอ
อันนี้เหรอเจ็ด
ไม่เศษเธออ่ะ
เอามาแล้วนะกองเบลออยู่นั่นนะไหน
เออนั่นแหละ
ไม่ได้หมดอ่ะ
เออเราใช้มันมีประโยชน์เลย
ไปขนมาแล้ว
เราใช้แล้วมันใช้หมดแล้วไง
เดี๋ยวช่องตรงนั้นเดี๋ยวเรา
เดี๋ยว
รองานเหลือทั้งเศษทั้งหมดก่อนแล้วเหลือเศษเหลืออะไรเราค่อยเอาไปแปะนะฮะ
เออ เดี๋ยวเราจะ
ด้านบนนี้พี่บ่าวจะทำแนวตั้งใช่ไหม
เรารอ นี้ให้มันสำเร็จก่อน
ตั้ง
ถ้าเราเอามาตัดแล้วมันจะ
ตั้งขึ้นให้มันสวยใช่ไหมสลับกัน
ควรจะเสียของเนาะ
เพื่อให้มันสวย
ให้มันต้องมีลวดลายหน่อย
ถ้าเราทำแนวเดียวกันอาจ
เชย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 
จะไม่ค่อยสวยเนาะเชย
เชยเชยเชย
ถ้าตั้งขึ้นมันจะเป็นลวดลาย
มันเป็นแบบหนึ่ง
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
เราต้องบางครั้งเราก็ออกฝีมือเรา
คือพี่บ่าวจะเอาแบบนี้ผมนึกออกไหมแบบนี้ใช่ไหม
รู้แล้วเออ
นี่แบบนี้
นั่นแหละ
แล้วก็แบบนี้ใช่ไหม
ไหน
เกยกันแบบนี้ใช่ไหม
เออนั่นแหละ
นี่เกยกันแบบนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละเออ
แบบนี้ นี่นี่
แต่มันมีวิธีมันมีขั้นตอนมันอยู่มีขั้นตอนอยู่
นี่ นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวมันมีขั้นตอนอยู่
แบบนี้เหมือนสไตล์บ้านที่เจ้าอยู่น่ะ
เออ ใช่
เขาก็เคยกันแบบนั้น
ใช่ ทำให้ต้องหลากหลายหน่อยยังไม่
สไตล์
เศษมันเหลือได้เศษมัน
สไตล์นั้น
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม
โอเคเข้าใจ
เพื่อจะดูมา
นะเดี๋ยวผมก็
เก็บของ
อนุญาตเก็บข้าวของก่อน
เออเอา
นะเดี๋ยวเก็บข้าวของ
เศษเก็บไว้มันจะโดนฝนมัน
ใส่ลัง ใส่อะไรไว้เหมือนเดิม
นะครับผมก่อนกลับเก็บของเหมือนเดิม
เนี่ย โอ้
<coughs> ดูห้อง ยังไม่แข็งเนาะ
ตอนแรกว่าจะทำประตูเนาะสองบานเลยแต่ว่า
ยังไม่แห้ง
ข้างในมันติดปูนเนาะเข้าไปเชื่อมยากเนาะ ก็เลยเดี๋ยวไว้ก่อน
เออนกมันกินจะเกี่ยวอ่ะ คันคอนะมึง
นกมันกินนะ
เนอะ ดูมันต๊อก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 
อร่อยนะ
เดี๋ยวมันคันคอหรอก อ๋อจริงเหรอมาทำรังมัน ทำรัง เต็มเลยนะ อ๋อมันจิกเกี่ยวทำรังไอ้สินะผมว่านึกว่าเสียงอะไรนะครับผม โอ้เอา ไปทำรัง ดีแล้วมันต้องเอาไว้ตรงนี้มันคัน
คุยกันนก
ด่านกด่ามุงมาไปเรื่อย
คุณบ่าวคุยกับนกแล้ว
เริ่ม เป็นประสาทแล้ว
มันเป็นบ้าแล้ว
ทำงานหนักไปเป็นประสาทบ้าแล้ว บ้าก็บ้ารัก ถึงบ้าก็บ้ารัก <coughs> คุณพ่อก็นอนนี่เมื่อคืนนี่สินะ เพราะว่ามันอุ่นเลย นอนไม่หนาวเลยเนาะหนาวลมไม่เข้าเนาะ ว่านะครับ ดูที่ประตูปิดได้หรือเปล่า นี่ความไฟฟ้าเรา เดี๋ยวค่อยเลียๆ ให้มันบวมให้ถูกแจมันก่อนค่อยเลียออก นะ ห้องนี้อุ่นมากเลยสีอย่างสปอร์ตที่พอให้ว่าก็เจียวเลย เดี๋ยวก็มีการติดขอบนะติดขอบ กันประตูทะลุ หลุดออกไปข้างนอกนะครับ มีขอบอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ปิดทีหลังนะกันห้องนี้ปิดทีหลัง เราดูไม้ฝาที่เราเรือก่อนนะครับ ก็ห้องเด็กๆห้อง เมล็ด นะครับผม นอนสบายๆเลยทีนะ เป็นความฝันนะเพราะว่านะ คงไม่มีใครมาอยากได้บ้าน FC นะจะได้ทุกคนนั่นแหละแต่ว่าด้วยสภาพกำลัง ด้วย ปัจจัย ซึ่งบ้านทุกวันนี้หลังเท่านี้ก็ไม่ใช่น้อยเลยราคาก็ อย่างตาซีตาสาอย่างพวกผมพวกเราแล้วก็เอื้อมไม่ถึงครับ 200,000 300,000 อะไรนะ สำหรับคนที่มีตังค์มีเงินทองก็โอเคถือว่าสบายนะครับแต่สำหรับ ตาซีตาสาก็ถือว่า ใหญ่หลวงนะ FC กว่าจะได้มานะครับผม ถือเป็นบุญเป็นกุศลของคุณแม่เล็ดซอยนะครับ ที่ มีผู้ใหญ่ใจดีมองเห็น
ทุกคนที่เราไปทำบ้านให้นะครับ น่าจะเป็นบุญเก่า
นั่นแหละ
ใช้
คนเยอะๆที่ยังรอยังไม่มีนะยังทุกอย่างเนาะ
สงสัยชาติที่แล้วเขาทำความดีไว้เยอะ
เรา
คิดซะว่าอย่างนั้นนะ
ก็ถือว่าเราก็เป็นบุญเป็นกรรมไม่รู้
จริงๆจริงๆคนที่ลำบากแบบนี้มีเคสแบบนี้เนี่ย
เรา
มี
เป็นบุญกรรมเราเนี่ย
บุญดิ
เหรอ
เขาส่งเรามาช่วย
อ๋อเหรอ อ๋อคือเมื่อกี้มาขาวเนาะ
เราเนี่ยเขาส่งมาช่วย
มาขาวโดนด่าทุกวันเลยมาขาวเถอะ มาขาวเป็นมาดำนี่เลย
เขาส่งเรามาช่วยเหลือคนที่เขาลำบากไม่มีที่อยู่
นายบอกว่าเป็นเพคีมาขาวมาช่วย เนาะ มาขาวมาดำสองอย่างไอ้ทีนะ
เคลียร์นะทุกท่าน พื้นที่พี่บ่าวก็เก็บกวาด
เดี๋ยวให้แม่เก็บด้วยเอาเล็กน้อย
อันนี้ไม้ที่ผมตัดไว้นี่เนี่ย ว่าจะทำประตู
เดี๋ยวให้แม่เก็บกวาด
นะ ว่าจะทำประตู ทำมืดซะก่อน
จากบ้านช่องบ้าง โอ้ โอ้เจ๋งนะ เดี๋ยวให้แม่เก็บบ้านเดี๋ยวแม่จะมีจะทำ เมล็ดตาซอย นะครับผมโอเคนะครับ ก็ เรื่องทำบุญนะครับทำความดี ทุกท่านก็มีส่วนร่วมครับในการทำบ้านนะครับผม เราทำบ้านก็ด้วยมีกำลังใจทำได้เนาะ มีกำลังใจคงไม่ได้บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ทีนะ น่าจะถอยหลังก่อนตั้งแต่วินาทีแรกเลยครับ ด้วยความว่ากำลังใจ FC เข้ามาเป็นกำลังใจให้ก็ มีกำลังสู้นะครับผมได้บ้านหลังนี้มอบให้กับ ครอบครัวแม่เล็กตาซอยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนะครับผม มีความเจริญรุ่งเรืองทุกเรื่องนะครับผม FC รอครับสวัสดีครับ